ทุกคนคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีการเลือกตั้งในมากกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจรวมกันมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลก และครอบคลุมจำนวนประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกเลยค่ะ พอจะมีการเลือกตั้งใหม่ ไม่มีใครรู้ว่าใครจะได้เป็นผู้นำ จะมีผลดีหรือว่าผลเสียทางเศรษฐกิจ นักวิเคราะห์เขาก็เลยมองกันค่ะว่าการเลือกตั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ถือเป็นปัจจัยความไม่แน่นอนอย่างหนึ่งของเศรษฐกิจโลกที่สำคัญเลยค่ะ ตัวอย่างของกลุ่มประเทศที่มีการเลือกตั้งในปีนี้นะคะ ก็มีแต่ประเทศสำคัญสำคัญเท่านั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปที่จะมีการเลือกตั้งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ การเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่กำหนดทิศทางนโยบายของ อี ยู หรือสหภาพยุโรปค่ะ โดยเฉพาะนโยบายด้านการคลัง แรงงาน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศค่ะ ทางด้านสหรัฐเองนะคะ ก็จะมีการเลือกตั้งในปีนี้เช่นกันค่ะ โดยจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงปลายปีนี้และการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่กำหนดทิศทางของนโยบายในด้านการค้าและก็ด้านการเมืองของสหรัฐค่ะ การเลือกตั้งในประเทศอื่นนะคะ ก็อาจจะดูเหมือนว่าไกลตัวพวกเรา แต่จริงๆก็เกี่ยวกับไทยเหมือนกันนะคะ เพราะประเทศไทยเองก็มีการค้าขายกับทั้งสหรัฐ อี ยู รวมทั้งประเทศอื่นๆที่มีการเลือกตั้งในปีนี้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ผลการเลือกตั้งในประเทศต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่กำหนดทิศทางของเศรษฐกิจโลกเช่นกันค่ะและแน่นอนว่าประเทศเล็กๆอย่างเรา ก็เอี่ยวกับเศรษฐกิจโลกเลยไม่ใช่น้อยค่ะ ดังนั้นการเลือกตั้งในประเทศอื่น ก็สะเทือนมาถึงไทยได้เช่นกันค่ะ และนี่เป็นเพียงแค่สองตัวอย่างที่เราหยิบยกมาในวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติม หรือสนใจประเด็นด้านเศรษฐกิจและธุรกิจที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ ก็สามารถเข้ามาอ่านได้ที่เว็บไซต์ S C B E I C ดอท คอม ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะคะ